สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านค่ะมื้อนี้จ่าป้อเดินทางมาติดตาม ตัวเลขแนวทางความฝันกับน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่าน้าหนุ่ยนี่ฝันอีกแล้วค่ะฝันเกี่ยวแก่กับรถกระบะคันนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าผีเด็กน้อยมาขึ้นโยมรถคันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาให้น้าหนุ่ยเว้าสู่ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปค่ะไปสอบถามความฝันแล้วก็ตัวเลขกับน้าหนุ่ยนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหนุ่ยสวัสดี
สวัสดีครับ YouTube
ครับน้าหนุ่ยสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาพูดให้ FC ฟังหน่อย
งวดที่ผ่านมากับเขาเนาะค่ะเนาะ
นะหน่อย งวดที่ผ่านมานี่นี่นี่เป็นทะเบียนรถครับ
ครับ8558เด็กน้อย
ครับ
ผีเด็กน้อยมาบอก
แต่สามตัวก็เคยถูกมาแล้วกับทะเบียนรถเนาะ
ครับ
ครับผม เอางวดนี้ล่ะครับสดๆร้อนๆนี่งวดนี้เนี่ย
วันนี้ก็ฝันนี่แหละครับ
ครับฝันยังไงครับ
ฝันอีกฝันว่าไปหาดอกไม้ไปหาเห็ดนะครับ
ไปหาหน่อไม้หาเห็ด
ไปที่เดิมนะครับ
ครับผม
ไปที่เดิม ไปที่เดิมก็ไปหาปลาด้วย ก็เตรียมฉบวกเตรียมแหไปหว่านปลาด้วย
ครับ
ก็เอารถไปครับ เอารถไปเอารถคันขาวนะครับเอารถคันขาวไป
ครับผม
คันขาวเนาะน้าหนุ่ยเนาะคันเดิมเหมือนเนาะ
ครับรถคัน ครับรถคันเดิมไป
ครับ
ก็ไปหว่านทีนี้เอาแหไปด้วย แหไปหว่านปลาด้วย
ครับผม
ก็ไปตรงที่ ผีเด็กน้อยนะครับเขาว่าปลาหลาย ตรงนั้นมีบ่อมีแม่น้ำนะครับ มีแม่น้ำติดป่า หรือแม่น้ำติดป่าเขาว่าปลาหลาย
ครับ
ก็เลยเตรียมเอาแหไปด้วย
ครับ
ก็ไป หว่านแหเล่น ไปหว่านแหเล่น ไปหว่านปลา ก็ได้ปลามาครึ่งคุครับ
ครึ่งคุ
ครับผมได้ปลามาครึ่งคุ
โอ้ได้มาแบบเยอะเลย
ครับ แล้วหว่านไปหว่านมา ทีนี้ก็ตอนคืนนะครับ ช่วง2-3 ทุ่มนะครับ
ครับ
2-3 ทุ่ม ก็ได้ยินเสียงคุ้งแข้งคุ้งแข้งคุ้งแข้งอยู่บนรถ
ครับ
ได้ยินเสียงคุ้งแข้งคุ้งแข้งอยู่บนรถรถก็จอดอยู่ข้างบนเนาะ เราก็หว่านปลาอยู่เนาะบอกโอ้ผู้ใดมาอยู่บนรถอีกเนาะ
ครับ
ก็เลยชะเง้อมาดู ก็เห็นพวกผีเด็กน้อยนะครับ
ผีเด็กน้อย
ผี ครับผีเด็กน้อยสามคนสี่คนนะครับเต็มรถกระบะ
ครับ
กระโดดคุ้ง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 อยู่หลังรถนะครับ
ขยมรถ
ครับก็ขย่มรถอยู่หลังรถ ขย่มอยู่นั่นแหละคุ้งคุ้งเสียงคุยกัน จ้าละวันนะครับ เราไม่ได้ซื้อขนมมันด้วยเนาะ เราก็ไปมองเราก็เดินขึ้นมาดู เดินขึ้นมาดูผีลูกน้อย บอกอ้าวสนุกกันจังเนาะ <laughs> ผีน้อยก็หัวเราะชอบใจ ทีนี้เราก็ไป ไปหว่านปลาเสร็จ เราก็ขึ้นเก็บปลา แล้วก็มาหาผีเด็กน้อย วันนี้มีเลขไหมมาเขาถามนะครับ วันนี้มีเลขบอกเลขให้ไหม มันก็บอก คนหนึ่งไว้หัวจุกนะครับ
ครับ
ไว้หัวจุกเลยนะ
อืม
เหมือนแบบกุมารเลยนะครับ
เหมือนกุมารทองเลย
แบบเหมือนแบบกุมารนะไว้หัวจุกเดินมา มานี่นะหนุ่ยนะหนุ่ยเดี๋ยวบอกเลขให้ บอกเลขให้ มันก็บอกเลขให้สองตัวแต่งวดนี้ไม่มีสามตัว
ครับ
มันบอกเลขให้สองตัว3553
3553
ใช่
อืม
3553ครับมันเลขหางเดียวครับ
ครับผม ครับ
มันก็บอก3553บอกไป เอาไปแทงงวดนี้นะหนุ่ยบอกถ้าเกิดถูกก็อย่าลืมซื้อขนมมาให้นะมันก็บอกเนี่ย
ครับ
อย่าลืมซื้อขนมมาให้ ว่าแล้วมันก็ ผ่านวิ่งกลับ เข้าไปในป่านะครับ
ครับ
ใส่บ้านอยู่ในป่า ผมจะว่าจะเดินไปดูนะครับมันมีในป่านะมันมีศาลมีอะไรไหมนะ ผมจะเดินไปดูข้างในป่านะครับ
ครับ
เผื่อมันมีศาลมีอะไรเราก็จะไปทำบุญทำทาน
น้าหนุ่ยได้ไปดูไหมหรือว่ายัง
เนี่ย ยังไม่ทันเดินไปดูนะแต่มันวิ่งเข้าป่าไปนะครับ
อ๋อ ครับ
วิ่งเข้าป่าไปมันก็นู่นไปอยู่ด้วย สงสัยมันจะมีศาลมีอะไรเดี๋ยววันหลังจะเข้าไปดูครับ
ครับ
วันหลังจะเข้าไปดู แต่งวดนี้ยังไม่ทันเข้าไปดูเพราะเมื่อยครับ ผ่านปลาก็เมื่อยครับ
เหนื่อย ครับ
ได้ปลามาครึ่ง
ได้ปลาครึ่งคุ
กูแล้ว
ครับ
พอมันบอกเลขให้มันก็วิ่งเข้าไปในป่าเลย3 คน 4 คน วิ่งเข้าไปในป่าเลย
โอ้
แล้วเราก็ หันกลับรถได้แล้วเราก็กลับกัน เราก็ไม่ได้เข้าไปดูในป่า
บอกเลขตัวไหนครับน้าหนุ่ยผีเด็กน้อยบอกตัวไหน
3553ครับ
3553
ใช่ หลักเดียวนะครับ
35หรือ53
35 35ด้วยแต่ละหนุ่ยก็บอกครับเล่นกลับกันด้วยนะ
โอ้ ผีเด็กน้อยบอก35
ใช่ใช่
แต่น้าหนุ่ยให้กลับกันด้วย53ด้วย
ใช่ใช่เพราะมันเลขหางเดียวนะครับ
ครับ ครับ
เลขหางเดียวได้สองตัว
35ครับ FC
ครับ แทงบนแทงล่างด้วยก็เล่นเล่นเอา
อืม ตัดเล่นเอาเนาะ3553แล้วก็ เป็นคลิปแรกที่ทีมงานมาติดตามกับเลขน้าหน่ยผีผู้เฒ่าผีผู้เฒ่าเจ้าที่เดินออกจากโพนนี้มาหาไหม
ก็ ยังช่วงนี้ยังไม่มาหาเลย
ยังไม่มาหาเนาะมาแต่
ใช่ยัง แต่รู้มากจะมาช่วงนู้นใกล้ๆหวยออกนะครับ
ครับแล้วที่ผีผู้เฒ่าหัวงอกเดินออกจากโพนนี้มาบอกตัวไหนครับ
732ครับสามตัว
732
ใช่ครับ
อืม
732
732เนาะ
ครับ
ครับเลขมักน้าหน่ย
เลขมันเล็กมากเลย52ใกล้เคียงกับ53อีก
52 ใกล้เคียงกัน
ไม่
เขียนลงใส่กันนะ
ครับผมใกล้เคียงกันอีกจะแทงด้วย
อืม อ่ะ
เขียนลงใส่กัน FC
52 53 นี่แหละ
ครับ
เป็นเลขผีผู้เฒ่าบอกสามตัว
ครับ
นี่เขียนใส่ตรงนี้ทองมีสามดาวเขียน35ตรงนี้เลย
สามตัว
เอาปากกามาหน่อยครับ เดี๋ยวเขียนให้นะครับ
สามตัวสองตัวใส่เป็นรูปนะตรงนี้
ครับ ทะเบียนรถของน้าหน่ยก็คือ3852
ครับผม
ก็ตรงกันถ้าตัดเล่น
ครับ
นะครับ
ครับ52
ทะเบียนรถ3852ครับ3852ครับ
ครับ
นะครับ
ก็วนเวียนวนเวียนกันอยู่ข้างในนี่แหละ
เดี๋ยวจะจดให้ FC เพิ่มเติมตัวเลข35นะครับ
732 35แล้วก็เลขมัก52
อ่ะ35ครับ FC กดไลค์กดแชร์ครับ FC กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเล่าทุ่งครับเอาไปสิถามหยังบ่าวแต้มพารวยจ่าป้อทองมีสามดาว
ผีเด็กน้อย
แล้วเลขอ้าวมันก็เป็นอย่างนี้ครับ ไม่เยอะสามตัวบนสองตัวล่าง เลขมัก52เนาะนาหน่ยครับ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ FC ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิงเพื่อถือรางวัลที่หนึ่งกับนาหน่ยสระบุรีฝันแม่นของเฮาครับ เบิงเพื่อเป็นแนวทางครับเนาะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมครับนาหน่ย
ก็ไม่มีครับ เดี๋ยวใกล้หวยออกใกล้เลขออก
ผู้ชมเป็นตัวเลขของน้าหนุ่ยเนาะ732เลขมัก52ค่ะแล้วก็35เนาะโชคหมานกับตัวเลขของน้าหนุ่ยค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจเป็นเมตตามหานิยมไปไสมาไสก็สามารถวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากก็ว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ